ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะวันนี้เราจะมาสอน วิธีทำให้เกม Minecraft เล่นกับเพื่อนได้นะ จากมีเสียงเพลงเข้านิดหน่อยนะ ติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ก็วิธีการนะครับก็เข้าไปที่เกม Minecraft ก็เข้าไปที่ Minecraft ของคุณพร้อมเปิดอีกเครื่องของคุณนะอ่ะ เพื่อนอาจจะไม่เห็นนะโอเคไหม ก็สองเครื่องก็เปิดเกม Minecraft นะ อย่างน้อยเครื่องนึงต้องมีเน็ตนะ ย้ำว่าต้องมีเน็ต โอ้โห ก็จะกินมาแบบ ก็ไปที่ตั้งค่านะ โอ้โหเพลง ติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ก็ไปที่ โปรไฟล์รูปคนอย่างนี้แล้วก็ ปกติมันจะเป็นนี้แล้วก็เปิดเป็นที่สุดแล้วก็กดใช้ข้อมูลถือ นะแค่นี้แหละ อีกเครื่องนึงก็ทำเหมือนกันเลย อีกเครื่องนึงก็อาจจะมองไม่เห็นนะ โปรไฟล์ ซึ่งเราเปิดอยู่แล้วนะพวกเรา ก็กด แล้วก็เข้าไปที่ เครื่องหนึ่งเปิดอัพบอร์ด Wi-Fi อีกเครื่องหนึ่ง เปิดดู Wi-Fi แล้วก็หาของเพื่อนได้เลย เชื่อมต่อแล้วก็ พอเชื่อมต่อแล้วก็กด Play ใครที่เชื่อมต่อเน็ตเพื่อนแล้ว ก็เข้ามาเล่นเซิร์ฟได้เลยเข้ามาเล่นเซิร์ฟของตัวเองเท่านั้น ไม่ใช่เล่นเซิร์ฟก็ไปกดเซิร์ฟข้างอันที่3นะ ก็กดแบบของตัวเองที่ใครใช้ Wi-Fi อีกคนนึงที่ปล่อยเน็ตก็เข้าตามโดยกด รูปเพื่อน นะคำว่า friend โอเค ถ้ามี3คน เครื่องหนึ่งปล่อยเน็ต2เครื่องเชื่อมต่อเน็ตนะ แล้วก็สามารถเข้าของเพื่อนคนใดคนหนึ่งได้เลย เราใช้กัน3คนได้ โอเคนี่ขึ้นแล้วของอีกคนหนึ่งนะ ก็เราเข้าไปเลยนะแป๊บหนึ่งนะ ทำไมไม่เข้าไม่ได้วะ ก็วิธีนี้เข้าได้นะ แต่บางคนอาจจะเข้าไม่ได้บางเซิร์ฟ นะ ก็มาแล้ว หรือว่าไม่ได้ตั้งค่าแมปไปนะ เข้าไม่ได้อีกแป๊บนึง เครื่องข้างๆเข้าไม่ได้นะ setting ต้องตั้งค่าแมปด้วยนะ แก้วเต็มหมดเลย วิดีโอ off เฟนเปิดปะโอเคเฟนออฟเฟน โอเคเนาะ แล้วกดเข้าไปเลยบาง เกมจะเข้าได้นะ อันนี้เซิร์ฟอาจจะเข้าไม่ได้เพราะมัน เข้าไม่ได้งั้นเอาเซิร์ฟใหม่นะ เซิร์ฟนี้ใช้ไม่ได้ ส่วนเครื่องที่ปล่อยเน็ตเข้าเซิร์ฟตัวเองแล้วอัน คนที่มีเน็ตคนนี้เขาเชื่อมต่อเน็ตจะไม่เห็นนะ ก็เซิร์ฟตัวเองไม่ได้แล้วไม่เจอเพื่อนได้ก็ในสงสัยแปลกๆ ก็ถ้าใครจะมั่นใจก็สร้างโลกใหม่แล้วก็เล่นกับเพื่อนนะ แล้วรอบต่อไปมันก็จะเข้าได้แล้วก็อย่าลืมเปิดตรงนี้ด้วยทั้งสองอันสมมติเปลี่ยนตัวกดตรงนี้แล้วก็กด ตรงนี้นะ ก็ตั้งค่าเกมเลยโหมดสร้างสรรค์นะ เป็นคนที่เข้ามาต้องปรับเป็นมงกุฎตรงนี้นะ เมื่อก่อนจะเป็นมือแล้วกดไปให้เป็นมงกุฎ แล้วก็ตั้งค่าที่ต้องการได้เลย โอเคเนอะก็กดสร้างไป แล้วตรงนี้สิจะได้โดนไมค์พอดีเนาะ เดี๋ยวอีกเครื่องนึงไปเผลอไปกดล็อกอินแล้ว ล็อกอินเกมไหมครับให้เข้าเซิร์ฟได้นะไม่เอาอะ เล่นกับเพื่อนก็ดีอยู่ละ <coughs> บั๊ก เคยมีบั๊กมั่งไหมครับอะ ที่อันนี้เป็นอีกเครื่องหนึ่ง คือมันแบบเป็นสองจอแบ่งแล้วก็ไฟกระพริบจอหนึ่งแล้วก็ปิด เปิดใหม่ โอเคแล้วก็จะหายนะโอเคนะโอ้ พริบจนแสบตาเลย ก็อีกเครื่องหนึ่งกำลังเข้าเซิร์ฟ ไม่รู้ว่าจะเข้าได้หรือไม่นะอ่ะ เข้ามาแล้ว ถ้าเพื่อนเข้ามามันจะอยู่ตรงนี้อ่ะเอาดินสอดิแป๊บนึงนะขอเอาเครื่องมือแป๊บนึงนะ ขี้เกียจไปตอนตัดต่อแปลงมา อันนี้มันจะเป็นแบบนี้นี่ เห็นไหม นี่สีเหลืองๆตรงขวาบนไหม นี่ก็มาแล้วอันนี้ยังไม่ได้บังคับอะไรเลยดับ อีกเครื่องดับนะ ก็มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็นี่เห็นไหมเราก็จะได้เพื่อนมาแล้ว นี่เห็นไหมเป็นหุ่นๆอย่างนี้มา โชว์ให้ดูหน่อยดิว่าขยับจริงหรือเปล่าเป็นเพื่อนเราจริงหรือเปล่า ก็มันเป็นตัวทีมงานเราอะ จอขยับไม่ได้เพราะอีกจอหนึ่งก็ขยับ เห็นไหมขยับได้แล้ว ทำหนังได้เลยนะทุกคนเลย5 คนไม่ได้นะ ไม่รู้ว่าเซิร์ฟเวอร์แบบนี้มันจะได้กี่คนนะ อันนี้ใช้ได้ทุกเวอร์ชันเลย อุ้ยแต่เครื่องนี้แบตจะหมดก็สำหรับวันนี้ ก็บ๊ายบายเนาะเพื่อนไปบ๊ายบายกันเดี๋ยวเลยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับยูฮู ยูฮู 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 ลาลาปาปายูฮู บ๊ายบาย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคลิปเรามีเสียงแปลกๆเข้านะ ก็ไม่รู้เหมือนกันแหละก็สำหรับวันนี้